ครับหลังจากฉีดโสมแดงมาทีแรกยังไม่มีทลาย หลังจากฉีดโสมแดงมาประมาณ ครึ่งเดือนหรือสิบห้าวัน ตอนนี้ก็เริ่มมีทลาย
ชาวสวนชื่นตา ชาวนาชื่นใจชาวไร่ก็ชื่นชมโสมแดงช่วยทำให้พืชโตเร็ว
มีทลายขึ้นมาแล้วเพราะปาล์มขาดคอ
แข็งแรงติดดอกออกผลดีโสมแดงโสมแดง
เพราะเจอแล้งช่วงหน้าแล้งเดือนพฤษภาเมษา
ถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผงโสมแดงอะมิโนโสมแดง
มิถุนาฝนแรงเลย ครับ ตอนนี้ก็ปาล์มเริ่มมีทลาย หลังจากฉีดโสมแดงไป
โสมแดง ร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เอง
ครับเดี๋ยวถ่ายดูหลายๆต้น ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ
โสมแดงโสมแดงรู้จักไม่รู้จน
ต้นนี้ ห้าทลายหลังจากที่ไม่มีนะครับ กล้องมันอาจจะไม่ชัด
รู้จักไม่รู้จน
หลังจากที่ไม่มีทลายเลย ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มจะออกดอกแล้วบางทลายก็ออกมาแล้ว
ชาวสวนชื่นตาชาวนาชื่นใจ ชาวไร่ก็ชื่นชม โสมแดงช่วยทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงติดดอกออกผลดี
ต้นนี้สี่ทลายสี่ทลาย หลังจากที่ไม่มีเลย
โสมแดงโสมแดงถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์โสมแดง
นะครับหลังจากฉีดโสมแดงไปแล้วสิบห้าวัน เดี๋ยวไปดูต้นอื่นนะครับ
มีทั้งชนิดน้ำและชนิดผง โสมแดงอะมิโนโสมแดงโสมแดงร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เอง
ต้นนี้ก็ต้นฉีดไม่มีเลย ขาดคอนะครับ ปาล์มขาดคอ นี่ก็
โสมแดง โสมแดงรู้จักไม่รู้จน
สี่ สองสามสี่ ห้าทลายหกทลาย
รู้จักไม่รู้จน
เจ็ดทลายนะครับ มันอยู่สูงหน่อยอาจจะมองไม่ค่อยเห็น นะครับแต่ปาล์มออกทลายแล้ว
ชาวสวนชื่นตาชาวนาชื่นใจชาวไร่ก็ชื่นชม
ฉีดโสมแดงไปสิบห้าวันปุ๋ยยังไม่ได้ใส่ใส่แค่
โสมแดงช่วยทำให้พืชโตเร็ว
โบลอนกับปูน
แข็งแรงติดดอกออกผลดีโสมแดง
โดโลไมต์นะครับ หว่านโดโลไมต์ไว้
โสมแดง ถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผง
ยังไม่มีปุ๋ยใส่เลยเอาโสมแดงมาฉีดก่อน ต้นนี้ก็ เริ่มมีทลายแล้ว
โสมแดงอะมิโนโสมแดง
ครับอยู่ด้านใน
โสมแดง ร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เอง
นะครับถ่ายหลายๆต้นไม่ได้ถ่ายต้นเดียว
โสมแดง โสมแดง รู้จักไม่รู้จน
สองทลาย สองทลาย สามทลายอยู่ด้านใน นะครับก็ยังถือว่าดีอยู่หลังจากที่มันขาดคอไม่มี
รู้จักไม่รู้จน
ปาล์มไม่มีลูกไม่มีดอกเลย